นี่นะครับ ผมถ่ายคลิปตอนดึกมาก นี่ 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 เดี๋ยวผมจะลองลงไปข้างล่าง เนี่ยครับ ผมอัพคลิปนี้ลงก่อน สวัสดีครับ นี่ครับ ผมก็จะมาทำอันนี้
คุณพูดภาษาเขมรไล่เขาออกไปก่อนที่คุณจะ
นี่นะครับ นี่คือผมนะครับ เรามาเล่น Build a Boat นี่ มันก็คิดเกินไป คือผมจะมารีวิวเรือของผมนะครับ เล่นตอนดึกแล้ว เฮ้ย ฝีมือการสร้างมันก็ไม่ได้ต่างจากผมเลย โคตรเก่งเหมือนผมเลย นี่ผมชมเขาว่าเก่งเหมือนผมนะ นี่ นี่ครับ เรือ